บาท
มา
ก็มี
อันนี้
อ่
นะ
พอวินัทแล้วก็มาเกี่ยวของไผ
า แม่สมพาน
แม่สมภารอีกหนึ่งหมื่นบาทปาด
โอ้สองหมื่นแล้ว
เนาะมาไล่เพิ่มอีกสองหมื่น
มาทัดไปใส่มาใส่ได้สองหมื่นละ
พ่วงเราหมื่น
มีอีกบ่
นี่อยู่นั่น
ไหน
ก็ได้ตอบแชทตอบ
ไง
ร้อยแชท
สองร้อย
ตีตีออกตีออก
ไปเส้นไป
ตีออก
ตีหยัง
นี่ว่าก้าน
ตีเงินแหมเออ
นี่ว่านักเส้นมาไล่ไป
ตีออกตีตีออก
อย่าเป้า มันงอสิตีอยู่โอ้ยเออ
ตื่น
พอกันใส่ยางไม่ใส่กับมีเอฟซีเอา
ตีหยังหรอกเว้ย
ห่วย
สิไปอยู่ในธนาคารสิไปอยู่ในห้างมีเอฟซีหมด
เอาเอา
ปาดตีได้สวยงามมากเลยตี ตีลิ้นตีลิ้นตีลิ้นตีนะ
ตีลิ้นตีลิ้นตีลิ้นตี
ขอบคุณมากนะครับมานหมานเพลงปังปังโอ้ยเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองหมื่น
แม่สัมพานกับ
สามตัวตรงกับ
อุ้ยมาแล
รางวัลที่สาม้
ว
นี่เป็นไหน
สุดยอด สุดยอด
สามตัวตรงนี่คือรางวัลสามตัวตรงกับเลขไอ้รางวัลที่สาม
อันนี้คือแกะออกใช่ไหมนี่
สามใบ
ฮะ
อันนี้คือแกะออกเมื่อกี้
อันนี้แกะเมื่อกี้
ใช่ยังแกะยังไม่หมดเลยเพราะ
บ่ไป
ยังไปอ้วนเต้นเต้นเลยเนี่ย
เบิดเวลา เบิดเวลาแล้วบ่ไปแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อะไรนะ
เบิดเวลาแล้วเอาเอาตีเอาหมดแรงพวกละเมินเอาไปไปนอน
อะไรเนี่ยเมื่อกี้กับแม่มีนะ
เนี่ยเลิศปิดถ่ายรถเท่านี้
อ้อนแล้วลวกมือ
เอาเด้อพวกละเมิน
เจ้าหน่อยสิอาบน้ำ
แม่วีนัท
เกมแน่หนังยางนั่น อันนี้เสียวไปน้ำ
เดี๋ยวนะ
ตะลุกเมื่อกี้ถามตรงๆ
สามหมื่น
ถ้ากระเป๋ามาใส่ก่อน
เมื่อกี้นางน้ำหรือ
กระเป๋า
เดี๋ยวพอเยี่ยวกับตรงนี้กระเป๋าก่อน
เอ๊ะเมื่อกี้กับหัวอยู่
เอาคนแล้วไปไปไปธนาคาร
นั่งน้ำไม่ดีนี่น้ำใหญ่ โบ้มึงอย่าไปกวนมันหลายมันจำศีลแน่
อันนี้ของวันนี้นะครับนี่ พี่น้อง วันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมนี่อีกสองหมื่นใช่ไหม
ยัง
ป้า
แม่ แม่สามหมื่นสองหมื่นหมื่นห้าแล้วก็สองหมื่นกว่า
อันนี้ก็แสนกว่าแล้วเนี่ยเนาะ
อันนี้ก็ประมาณห้าหก
เกือบแล้ว เดี๋ยวหน่อยเดียว
อีกหน่อยอันนี้อีกสองหมื่น
สามสามสองสองแล้วก็เมื่อหา
สามสองสองเป็นเจ็ดแปดหมื่นหาแสนเมื่อกี้สองหมื่น
ยกไปเก้พอดี
อืมสองหมื่นแสน
มันก็แสนกว่าเหมือนเดิมมาแหละ
แสนกว่า
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังเหลืออีกเยอะ
ไฟผลิตขี่ผ่านแล้วไฟผลิต
ไปผลิตเริ่มไปเริ่มแล้ว
ไฟผลิตเอาสีพ่วงก่อนสีก่อน
ฝ่ายผลิตบือแล้ว อุ้ย
เอา
หูจักหยังบ่นี่
ว่าแมงง่วงออกจากควัก
หูจักหยังบ่
โอ้จังยังแน่นอนเนี่ย
ว่าแมงง่วง
หูจักหยังบ่นี่หูจักบ่เจ้าของสวยมากเลยบ่บ่
เออ้
โอ
ตาตุ่มตวง
บ่อันนี้มากนะไว้ซื่อ
ตุ่มตวงไปยังนอกมาเลยตาตุ่มตวง
เนี่ยเกาะเนี่ยเกาะ
ไปหายังเลยไปหานาฬิกา
พ่อเนี่ยกองหนึ่งเมื่อคืนนี่ขึ้นมาหอดที่หลังพ่อ
ตั้งสติตั้งสติก่อนเดี๋ยว
ฮะ
คิด
มากนะไว้ซื่อ
บอเมื่อคืนนี่ขึ้นมาทีหลังพ่อพ่อขึ้นมาหอดก่อน
ๆจ้ะ
นี่
ตั้งสติ
เมื่อกี้แม่สมภารกับพ่ออะไรนะเมื่อกี้โอนมาให้คนละหมื่น
พ่อบีนัท
พ่อวีนัท
ไว้
เขียนให้ดีๆเด้อเดี๋ยวจะจำไม่ถูกอีกอ่านไม่ออก
ลุงพล
ตาตุ่มตวงตาตุ่มตวง
เขียนให้ชัด
อุ้ย
นะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
งวดไล่งวดสุดมันไล่งวด
กินข้าวไหม
เขากันได้ยิน
ไล่งวด
อาบน้ำก่อนค่อยกิน
เต็มที่ได้ยังวะดู
พันสองร้อยห้าสิบเด้อ
หมื่นหนึ่งเด้อ
มันอยากกินมันมันสิรอแต่ละว่ะ
เอาถ้าหาขวดเขียว
ตามมันก็ลอยแล้ว
เดี๋ยวมากินกับผู้สาวว่าขาดสาย
อันนี้เขาไปใส่
ไปหาอาบน้ำได้อีกอย่ามายืนรออยู่นี่ได้
ให้
แล้วนะไปหาอาบน้ำออก
ให้นั่งให้นั่งตั้งสติก่อนนั่งตื่น
จักโม่งแล้วนั่น
อันยังยังคืนอยู่อยู่เชียวยังก่อน
<laughs>
กำลังคืนอยู่ ตัดตุ่มตวง
เบิดหอดเวลามันละย่างวนกันอยู่ในห้องน้ำนะ
เออ เขางามมึงได้ดีว่ะ
กันเรื่องกูตา
แย่แย่เลยเดียวเพีย
ๆเบิ่งมาหาเรากินทีละย่างตากแดดเบิ่งเมืองหนาก็ยังบ่ขาวบ่ดำ
ในวันนี้เยอะมากเลยนะครับ
ไม่เห็นว่าลอยออกกว่าเว้ยฟาร์มฟาร์มสูบใส่ว่าสูตรก่อนนะมันในฟาร์มสูบใส่มั่วนุ่มเขาไหมสูบใส่
มันลงมันมันลงทุนว่า
ไล่งัวเนาะฟาร์มสูบใส่
คนสั่งเสือว่าหลายเขียนว่าท่านท่านเมื่อกี้ที่มองขนาดที่นี่
โอ้ไปซื้อเครื่องพิมพ์ดีดเนาะบ่เอาโทษไม่ได้เครื่องพิมพ์ดีดมาไหมบ่
โอ้โหดลาย
สิ เอาคำว่าสิพิมพ์เอาคนมา
พิมพ์คอมเนี่ย
โอ้ยข่อยว่าจะได้เครื่องพิมพ์ดีด
ผมไปหาเครื่องพิมพ์ดีดมันหาบ่ได้
บ่มีขาย
เออ ก็เลยเอา
เออ
โอ้ยกูรู้สภาพเพิ่นเด้อเขารู้ออกมือสอง
คอม
บ่ได้ไปหาว่าสิไปเอามาแบบนี้นะ
เออ
เออเออเออ
พูดพูด
เออ
ผมเห็นอยู่อยู่วัดพะยอมหลวงพ่อพะยอม
ก็เลยได้รุ่นนี้มา
เขาไปบริจาคเลย
ก็เลยได้ตัวนี้มาแตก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 เป็นเป็นเป็นเงินมากนะ
หลวงพ่อพยอม
เออ
ดังนี่ขนาดนี้
แตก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 บัดนี้พอแต่มันสุดกระดาษ
ไม่อยากดังเลย โอ้ยเจ้ายังเกิดท่านอยู่บ่ยอม
บ่เบิ่งในคลิป
โอ้ย
แมนบอแมนบอแมนบอ
ผมเบิ่งในคลิป
ประมาณแปดสิบหรอบอเนาะ <laughs> แม่นแปดสิบหรอบอเนาะ
ใกล้แล้วที่อยู่ได้ซ้ำนี่ย้อนอันนี้ไหนนี่
พอหมดที่จะไปถ่ายคลิป
นี่หยัง
นี่
ปาด
ที่ที่ดึงอายุจากเจ็ดสิบกว่าลงมาได้เลยเหลือเดี๋ยวได้นี่
แช่น้ำอาบนั่น
ขัด
โอ้ย
ขัดผิว
วะ
เอามาขัด
เอาใส่เอาใส่ถ้วยเอาน้ำใส่จางๆ
จังได้จังร่วมยูทูบเบอร์มือหนึ่งเอาแค่
อืม
ยูทูบเบอร์ถึงร่วมไทยบัง
อืมพูดน่ะเออสัม
จังสี่เลย
โอ้นั่งเลยมานั่งเลยบัดนี้
พ่อจัง ได้ซ้ำนี่น่ะ
ไอ้มาหาไอ้กินที่วิธีเด้ไอ้ต้องทักขึ้นแล้ว
แมน
บ่ไอ้กรอกใส่ผงเลยเด้ครับผมเอาสูตรอาบเลยบ่มาหาท่านมาเอาสูตรอาบเลยบ่
กินลงไปนำ กินลงไปนำ
ครับ
แล้วก็ทาน้ำ
ครับ
ขัดผิวน้ำ
อ่า อ่า
อันนี้
สูตรดีนะวะ
อีหยังนี่
ไม่ไง ไม่ไงมา
ซ่องซ่องได้นี่
จักกระสันอยู่กับ อันนี้ อันนี้คนไทยมันเป็นคนลง
บ่เออนึกว่ามีซ่องแล้ว
พอกับมอด
คำม่วนครับพ่อคำม่วน
พ่อคำม่วน พ่อคำม่วน
เนี่ยเขาม่วนหรอบ่
พ่อคำม่วนเราเปลี่ยนชื่อเป็นคำม่วนแล้วชื่อชื่อเล่นเป็นมอส
เพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นคำม่วน
บ่พอมอด
ชื่อเล่นเป็นมอสแล้ว
วันไปไหน
แล้วแต่ถนัด
เออจังได้ก็ได้
แล้วแต่ถนัด
โอ้ย
บ่เป็นไร
สิไปอาบน้ำจักหน่อย
แต่งางล้อ
จักห้าโมงฮะ
ว่านไม่ไง
เอาเออเดี๋ยวข้าวว่าขึ้นรถเป็นหยัง
โอ้ยูทูบเบอร์นี่ก็นั่งอย่างเดียวเนาะ
ได้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าคุณพงไอ้เก้าอี้ก็ฮักได้เนาะ
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน มันเก่าหรือเจ้าหนัก
มันเก่าเบิ่งแน่นี่
คนนางเก่ากว่าเก้าอี้อีกเด้
นั่งยังไง
มันเก่าไม่หน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เซลไปหน่อย
มันเก่าหรือเจ้าหนักเหนียว
ไม่หน่อย ไม่หน่อย มันเก่าเด้อ
ก็ไม่หน่อย
มันหลอกหมดแล้ว
แม่หน่อยแค่ไม่เสียงซื่อๆเด้พอ
อันนี้หักเลยเลยตี
เออ
บ่ไปนั่งกดมันมามันก็เลยอ้าออกนะ
หักขาออกข้างนึงเลยอ่ะ เออตายแล้วพี่น้องขาโค้งหน่อยๆนึงนางเก้าอี้ก็หัก
แสดงว่าเฮาแสดงว่าเฮาหนักเติบ
ไห้เลย
เปิดไข่แน่ยกกว่าเดช็อตเด็ด
ไม่ล่าสุด
ยังอีก
บักเกียบ
โอ้ ระเบิด
เกียบจากกทม
เทียบจากกทมคือว่าจังสัน
โอ้
ก็ซื้ออย่างวันเพ็ญตาพักดี
อย่าทายอัน เขาบอกให้ทายไปรษณีย์
อย่าทายทียู
อย่าทายที่อยู่
บอกได้ซื้อซื้อ
ผมต้องนั่งดอกหลานั่งเอง
อันนี้ของไผนี่
ไม่รู้ครับ ของน้องเบียร์ปะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ฮะ
น้ำ
ครับ พอกันนะครับ
นั่งบ่